ไม่ใช่อันนั้นเป็น thermo วัดอุณหภูมิ
อ๋อ
ไอ้ อี เอ็ม เอฟ เป็นอันนี้เนี่ยข้าง
อะไรกัน
spirit box
สิบสองเซลเซียส
มาคราวนี้แหละกูจะแก้แค้นมึง
มาดี
เอาถูกแล้วถูกแล้ว
ทำไมในเต็นท์มันมีแก๊สติดอ่ะ
เออใช่ไหม มันติดแบบ
แก๊สในเต็นท์มันติดเองอ่ะ
มันติดเองอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
<laughs>
เอาแล้ว
ไอ้ถือกระทะได้ไหมวะไอ้เหี้ยไม่ได้ <laughs> Left four Dead
ไหน
กูจะไปบ้านก่อนละ
ไปเอาหันอะยัง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหกองศา
ยัง
ไฟกระพริบใช่ไหม
เอาเลยหรอน้อง
ยัง
หก
เอาเลย
ไฟกระพริบ
องศา
หรอ
ยัง
แปดองศา
ยังไม่หันหรอก
ตะกี้ไฟกระพริบตรงเนี้ย
ตัวนี้ก็
เอ้า
หกองศา
พี่
ไม่มีใครเห็นเลยกูหลอนอีกแล้ว
แปดองศา หกองศา นี่ยังเมื่อกี้ฝนตกด้วยแหละประเด็น
เฮ้ยเดี๋ยว
ตอนไหนผีอยู่มัน
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้มัน
ตอนไหนผีอยู่มันจะเย็นเหรอ
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่กระดูกแล้วเหรอมันเป็นกะโหลกเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออกูเก็บกูก็นึกว่าเป็น
เชี่ย
prop ไอ้กดเก็บ
ที่
เอ้า
บ้านอุ่น
ไม่ได้
ถ่ายรูป
มากเลย
หายด้วย
ได้ถ่ายรูป
สิบสี่องศาสิบเจ็ดองศาแล้วในบ้าน
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ แต่เมื่อกี้กูแต่ตอนแรกมันเป็นกะโหลกนะเอ้ยไม่ตอนแรกมันเป็นกระดูกนะ
สิบหก สิบสอง
Give us a sign.
อันนี้เป็นกะโหลกเลยเว้ย
ไม่ใช่ห้องนี้บอล
ระวัง
ใต้กะโหลก
Are you here?
ระวัง
กะโหลกเลยนะ
Where are you?
ไม่ใช่ชั้นสองไม่ใช่ชั้นสองบอล ลงไปเลย อุณหภูมิสูงมาก
Are you here?
ข้างบ้านสิบสามองศา
Give us a sign.
เฮ้ยกูเห็นต่ำสุดห้าองศา
Give us a sign.
เท่าไหร่นะ
ห้า
สามเหรอ
ห้าห้า
โอ้โห ปิด
อ๋อห้า
Give us a sign.
ไฟไว้
ห้า
ชัดกว่าเยอะเลย
Give us a sign.
เดี๋ยวไปวัด
Freezing temperature นี่นี่คือมันมันต้องติดลบปะ
Give us a sign.
ใช่ติดลบ
Give us a sign.
นี่นี่เนี่ยในเต็นท์เต็นท์เหลืองเนี่ยเนี่ยไฟติดเอง
Where are you? Where are you?
จริงเหรอเดี๋ยวไปดูนะ
แล้วก็ไฟกระพริบตรงตรง เนี้ยแถวเนี้ย
Give us a sign.
ทางเนี้ย
Give us a sign. Give us a sign.
อุณหภูมิสิบเอ็ดองศา ว่ะ
Give us a sign.
ไม่น่าใช่
สิบ
Give us a sign. Give us a sign.
สิบจุดห้า
ลองไปดิตะกี้กูเหมือน
Give us a sign.
ฮะ
เฮ้ย
อ้าวฟอนหายนี่ไง
Give us a sign.
เปิดไฟทุกเต็นท์
Give us a sign.
เฮ้ยเออเอาไม่ใช่
Where are you?
ไอ้
เฮ้ย เหี้ย
อืม
เฮ้ยเมื่อกี้กู
You can more.
ไอ้เสียงผ้าเต็นท์เนี่ยมันน่ากลัวว่ะไอ้สัส
Are you here?
เมื่อกี้
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันหันมันหันไอ้เหี้ย
อันอันอันอยู่ไหน
เจ้ย
กูถึงว่าทำไมมัน
อยู่ไหน จุดธูปไปแล้วจุดแล้วจุดไปแล้ว
เดี๋ยวเข้ามาเต็นท์เหลืองกูอยู่เต็นท์เหลืองกูไป
สัตว์
หลายตัวหลายตัวหลายตัว
เต็นท์
เอาไปแล้ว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 
ไปแล้วใช่ไหม
เออไปแล้วไปแล้ว
โอ
ไอ้เชี่ย
ไอ้หานาน้ยังวะ
ย
มันมาจากบ้านอีกแล้วอ่ะ
เหี้ยเอ้ย มันเกิดตรงทางอ่ะอยู่ดีมันเกิดเฉยเลยไอ้สัตว์กำลังเล่นกันสนุกสนุก
เหี้ย
มันเดินกูอ่ะมันเนี่ยมันเดินไปทางเนี้ย
คือมันเกิดโคตรใกล้เราเลยเว้ยเกิดปุ๊บไฟกระพริบเลยอ่ะ
เออกูก็ว่าทำไมเอ๊ะเสียงอะไรแปลก
อุ้ย
ๆมัน
ผ่านสองอัน
ไม่เหยียบเกลือเลยอ่ะ
ผ่านสองอันแล้ว
ฮะ อะไรวะ
กูเก็บการเขียนแป๊บ
เซตี้เท่าไหร่วะต่อ
เหลือประมาณคนละสามสิบยี่สิบกว่า
ไปกินยาวะ
เออเอามากินยาสักทีอุ้ยแต่ quest ผ่านสองอันเลย
ผ่านอะไรบ้าง
ผ่าน
เทอร์โบ
จุ๊ผี
area ผีแล้วก็หนีผีเฮ้ยแสดงว่า
เอสเวะ
เออ
กูจุดถูกผีมันอยู่แถวนั้นแหละแถวหน้าเต็นท์ที่มึงเข้าไปป้วนเปี้ยนกันเมื่อกี้
อ๋อมันอยู่เออ
แถวนั้นเลยเว้ย ใช่แถวนั้นเลยเว้ย
อ๋อ
เฮ้ยย้ายเอากางเขนไปที่กางเขนไปเอากางเขนมาวาง
เพราะว่า quest ผ่านอ่ะ
จุดจุดจุดเอ้ยกิน
กูต้อง
กู
กิน
กินไหม
กูเอา
แดกแดก
ยา
แดกยาน
กูเอากางเขนไปวาง
เออกูกินยา
ไม่เห็น
เอากางเขนไปวางจุดที่มึงจุดธูปดิ
เออ
คือกูโยนเข้ากูโยนการเขียนเข้าไปแล้วเฟรม
มันอยู่ในเต็นท์เหรอ ไม่ใช่มั้งหรือมันอยู่นอกเต็นท์
ไม่รู้อ่ะ
มันอยู่ทางเดินน่ะกูว่า
เฮ้ย
เฮ้ยมีอยู่ในเต็นท์
เฮ้ยอันไหนตรงไหนเต็นท์ไหนเต็นท์ไหนตรง
เต็นท์นี่อ่ะ
เนี่ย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 
โอ้ใช่เลยใช่เลยเต็นท์นั้นอ่ะเอาโยนกางเขนไปเลยโยนกางเขนไปเลย
กูกูโยนเข้าไปแล้ว
โยนทางเดินด้วยทางเดินตรงเนี้ยมีสักอันปะ
สวย
กูโยนเข้าไปอีกกูโยนเข้าไปข้างใน
อันเดียวพอเอาไปอันเดียวพอ
เฮ้ยถูกเสียงอะไรหักวะ
กูได้หนังสือมันมาหนังสืออะไรเจนโดเจนดูอ่ะ
เย้
ที่รู้ๆคือ
สตีเฟนมัว
กลัวผีตัวนี้ชอบอ่านหนังสือ
เออเลย นี่โรนัลดินโญ่เตะเข้า
Are you here?
เฮ้ยเตือนให้ชื่อเลยเหรอ
Are you here?
เฮ้ยบอลดูนี่ผีเล่นบอล
ไอ้กลัวหนังสือไปให้มันหนังสือ
กูเอาไปแล้วกูเอาไปแล้ว
หนังสือเป็น
กูให้ละ
มึงเอามึงมึงเอาอะไรจะได้ใช่ปะ
เอ่อไม่มีมันมันผีมันมันกันได้หมดเลย
สตีฟ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยห้องห้องน้ำ
ห้องน้ำเหรออยู่แล้วอยู่แล้วถอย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 
ห้องน้ำเหรอ
retreat retreat
คือคือเต้นเขียว
retreat
เฮ้ยมึงจะหลบต่อหน้ามันไม่ได้นะใครหลบวะ
กูเอง
อุ้ยมันอยู่
ตาย
โอ้หลบแล้ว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 
แต่เลย
อ่า กลัว
แล้วใครตาย
กู
ไอ้บอลใช่ไหม
อ่า professional ถ้าเกิดมันหันเสร็จปุ๊บมันจะตาย
เออ ตัวตลก เออ
<laughs> ตัวตลกไปแล้ว
ตลกคอยาว
เอาไปนะดินไอ้เชี่ยเอ้ยห้องน้ำสัตว์
เห็นเนาะ
ไอ้
โอ้มันห้องน้ำไอ้สัส
กู
กูบอกแล้วมันคือแถว
ย้าย
เฮีย
นี้เว้ยมันไม่ใช่เต็นท์มันคือแถวเนี้ย
ห้อง ห้องไอ้กะเอ้าถูกเอากะกางเขนเออมึงเจอกูแน่นี่ไง
ห้องน้
เดี๋ยวกูหนังสือไปวางในห้องน้ำให้
เอามาเลย
ฮะห้องน้ำนี่เหรอ
เฮ้ยมันเล่น มันเฮ้ยมันเล่นประตูสองขีดอีกแล้วสองขีด
ำสแกนดิสแกนดิ
เจ็ดห้ากลับมากลับรถกลับรถ
กูออกไปก่อนออกไปก่อน
ฟิกซิ่ง กูไปแล้วเจอกัน
ไปแล้วอืม
ใครไม่ไปไกลปูเฮ้ยอย่าปิด
ปิดประตู
จริง
เฮ้ยเฮ้ยกูเปิดไม่ได้
เอ้าเอ้า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อาเฟรมชั่วร้าย
ขอโทษขอโทษ
โอ้ชั่วเร็ว ลาก่อน
เออกู
พี่โย
อุ้ยมันหากูเป็นวุ่นเลยกูแตกเจอกัน
คุณไปหามึง ขอโทษขอโทษ
ทำมีคนเหี้ยเลยสัตว์กำลังจะออก
กูจะเอาอะไรไปวางเนี่ยมันให้ทำอะไรวะการมีงานจากครูสิ
เฮ้ยใครถือบอลนะ
มันมีครู
กู
โอเค
บอลเหรอเออถือด้วยเหรอบอล
ได้เป็นผีก็ถือได้
โอ้
ก็ตัวอะไร
มันจะมันจะทันไหมวะ
ตัว E
ตัวอะไร
ทัน
เดี๋ยว
ไป
โอ้ ผีบอล
เมื่อกี้มันมาจากทางไหน
เฮ้ยถือบอล
ห้องน้ำไหนวะ ห้องน้ำไหน
โยน
เนี่ยโอ้
จุดเลยเหรอ
จุดเลยจุดเลยจุดเลย
อ่าจุดแล้วโยนในห้องน้ำนะ
เอ้โยนไปเลย
<chuckles> โยนโบลิ่งโยนลูกพิน
โอเค
เหี้ยแม่ง
ทำ
กระจัดกระจายเลยอะ
<laughs> จะทำผีโก
เลอะเทอะอะ ดูดิรู้เลยอันไหนไหนผีดุอันไหนไม่ดุอะ
ทำผีโก เฮ้ยเชี่ยอะไรวะไอ้สัตว์ Are you here เหี้ยมึงอย่าทำกูกลัวดิ
หมดเลยที่หว่าเป็นผีอ่ะ
โดนแคสเปอร์แกล้ง อะนึกว่าผีแคสเปอร์อะ
Are you here Are you here
เชี่ยจุดธูปไล่พวกแคสเปอร์ได้ป่าวะ
<laughs> เหี้ยดุเกิน
ไอ้ลูกเวิร์กกิ้ง
อุ้ยมันเกือบหันแล้ว
โอ้ยเหี้ยลูกเวิร์กบอลกิ้ง
ทำมิ่งเหี้ยมากเลยเบมแกล้งปิดประตูใส่กูแล้วแม่งมาทันทีเลย
ชิงยังไงก็ตายไปเหี้ยเมื่อกี้แม่งถึงกูไม่ปิดมันก็ปิดอะ
เหี้ยผีเล่นลูกรักบี้
กูปิดแบบเหี้ยมาพอดีอ่ะ นี่โยนบอลเข้าห้องไปติดตาย
เฮ้ยไฟกระพริบแถวนี้
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อมันหลอกลวง
เฮ้ยกูออกไม่ได้เหี้ยอะไรเนี่ยเอาเอาเลย
กูไม่เคยเหรอบัญชีเหรอ
หรือว่า
เฮ้ยกางแขนหักแล้วเว้ยไอ้เหี้ยกางแขนหัก
ฮะ
อันไหนอะ
ห้องนี้ห้องเก็บของ
อันไหนห้องนี้ห้องนี้เหรอ
โอ
เออเนี่ยดูดิ้
โอ้ห้องนี้
เฮ้ยเฟรมมันปิดประตูออกมาออกมาออกมาก่อนเลย
โอเคโอเคโอเค
ทีม
ไอ้เหี้ยออก
ออกมาก่อน
โอเคโอเคตอนนี้ quest เราผ่านหมดละแต่ว่าเหลือแค่หาชนิดผี
หรือว่ามันเป็นโอนี้วะพอพอคนน้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมันแห่มันแห่อู้มันแห่
หายแน
ไม้กางเขนยัง
่
ยังอันนี้อยู่หัก
บางอาจ
อืม
แค่อันเดียวอยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
คือโอนี้มันจะมันจะแบบว่าชอบโผล่มาตอนคนเยอะป่ะขออ่านก่อน
ผ่านแล้ว
โอ้นี่มันอันนี้เว้ยมันมัน เกลียดอุปกรณ์
More active เวลาเป็น when people nearby น่ะ
เราก็หนังสือไปวางไว้ห้องนั้นดิ
โอนี้ Writing ก็ไม่มีใช่ไหม
อ่า กูจะไปพูดครั้งสุดท้ายละ โอ้เฮ้อเขาอ้าวซีบีล็อกกูหาย ชิบหายละกูวางไว้ไหนวะ
เป็นถ้าเกิดเป็น spirit box ทันที
ไอ้กูวางไว้ไหนวะกูเอาซีบีล็อกมาโยนไว้ไหน
เอาเลย
เฮ้ยแล้วกูโยนไว้ไหนวะปอนหายหน่อย
อ้าว <chuckles> แม่งเอ๊ย
นี่ไงอยู่ตรงนี้อยู่อยู่อยู่หน้าห้องน้ำที่มีหนังสืออะ
ห้องน้ำฝั่งนู้นเหรอ
ที่ เอออีกฝั่งหนึ่งที่กางเขนหักอ่ะผมนอนทิ้งไว้ตรงนั้น
ถือธูปไว้เลย เดี๋ยวแม่งต้องเล่นแน่เลย
Spirit Box กับ fingerprint อะ
ไอ้เปรต
เฮ้ย
นี่ไง อันนี้ อันนี้หยอกหรือมาจริงเนี่ย
อ๋อนี่หยอกนี่หยอกนี่หยอก
นี่หยอก เดี๋ยว
หยอกจริงหรือเปล่า
อา นี่หยอกไฟ
ทำไมมันเป็นจังอะ
ไฟไม่กระพริบอะ
อูเอาไปก่อนอู Are you here? Give us a sign.
เอ๊
Show yourself.
Casper
Are you here?
เฮ้ย อ้าวฮัน
ฮะ
ไม่ใช่ห้องนี้โอ้โห
ตรงนี้เฟรมอีกฝั่งหนึ่งโอ้กูเจอแล้วเต็นท์ไอ้เหี้ยเต็นท์แดง
มันอยู่ตรงไหน?
เยลลี่โอ้ยเยลลี่ มันกำลังมาเฟรมมึง หนีเร็วมันมันหนีทุ่งแล้วหนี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 
มาแล้วมาเป็นวุ่นเลยไอ้เฟรมอย่าเดินมาตรงนี้ ไอ้เฟรมมาเดิน
เข้าไปในเต็นท์เข้าไปในเต็นท์ให้อยากรอดเข้าไปในเต็นท์
มันเป็นเต้นเหลืองเต้นเหลืองเต้นเหลือง
เข้ามันเข้าไปในเต็นท์เหลือง
เข้าไปเต้นเหลือง
ออกมาละ
ออกมาแล้ว
มันกำลังไปหามึงเฮ้ยมันออกมาละเออ
ไอ้เฟรมมาเดินไป
มันเดินวนมันเดินวนมันเดินวน
เฮ้ย วนว่ะ
มันพูดอะไรของมันวะ
มันวนมันวน
เออเออเออ
ว่างมาใส่แม่งเลยฉัน
เออคว้าใส่มันนี่ไอ้เหี้ย ทำได้แค่นี้เหรอไอ้เหี้ยกูเป็นวิญญาณกับมึงเนี่ยมาต่อยกันไหมเฮ้ย
สู้ผี มันวนนะมันวนอยู่หน้าห้องน้ำเนี่ย
ไอ้เชี่ยเว้ยเมื่อกี้ฆ่าเหรออือไอ้เชี่ยหายไปละ
หายไปละ
หมดยังหมดแล้วเนาะ
หายไปละ
โอเค
Are you here?
อายุ เฮ้ยเปรตเอ๊ย
ไอ้เชี่ยมันเกิดฝั่งนู้นได้ไงวะ
ฉันไว้ใจนายเหรอ
Give us a sign.
มันจะมีรอย fingerprint เฮ้ย
อุ้ยตอบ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 
เฮ้ย ออกมา ออกมา เฟรม กูก็ได้ยิน <chuckles> หลอนเลยไอ้สัตว์เอ๊ย
โอเค
อย่า
แสดงว่า
Spirit Box
เพิ่งปิด
spirit box
อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
เออดัน
เหนื่อย
The Twin The Twin
Twin ไอ้
ดันไว้
The Twin The Twin The Twin
เหี้ย
ดัน
อ่
The Twin The
ไว้
า
Twin
อ่าตัวอะไร
Twin
The Twin
โอ้ The Twin ทำอะไรได้วะอ่านดิ
มันฆ่ากูได้
Spirit Queen
เออจริงอันนี้จริงเลย
Either the twin can be
เชยลืมหยิบกางเขน
ผีใหม่ไอ้
anchor and
มาถ่าย
เหี้ย
in in
หน่อยแน่
มันหยิบได้หมดเลยเป็นผีเนี่ย สนุกสนานละ
กู
สรุปผีมันทำอะไรได้อะ The Twin อะ
มันน่าจะ
มันโกรธ
เกอร์แอน เต
and in initiate
มันน่าจะเลือกเหยื่อเหมือนกันนะไอ้ตัวเนี้ย
ออนเดียเพคืออะไรวะ
initiate การสวดภาวนา
ก็
ทำลายไม้กางเขนเหรอไม่รู้อ่ะ
P R E Y P R E Y เหยื่อเหรอ
เพคือเหี้ยอะไร
ใช่ ๆ
โจมตีเหยื่อ
กาแฟไหม
อืม แต่
มันน่าจะ
อิน
เขาเรียกว่าอะไรอะ
ติก
Mimic is other action น่ะ
มิมิก
ก็คือ มัน มันน่าจะเลียนแบบเหมือนผีตัวอื่นน่ะ เข้าใจไหม
สามารถ
คือมันแบบ
anger คือโกรธเหรอ
เออมันอาจจะเปลี่ยน
ใช่น่าจะ
เปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรอะ
มันสามารถโกรธและเริ่มล่าเหยื่อได้ฮะ
กลัวขนมปังกัน
จุดอ่อนคือเอ่ออะไรอะ
จุดอ่อนก็คือ
Will often interact
คือมันจะ interact กับพวกไฟแบบว่าเวลาสมมุติเรา กูอยู่ด้านบน มึงอยู่ด้านล่าง อย่างเงี้ย แต่ไฟกระพริบพร้อมกันน่ะ
อืม อ๋อ
หรือว่ามึงอยู่ในบ้านใหญ่แล้วกูอยู่ในเต็นท์อะ
ไอ้ปอนกูแม่งโดนแถวล้อรถ
same time
ใช่
เออขโมยของกลับแม่งเลยหน่อยแน่ไอ้สัตว์บังอาจทำเพื่อนกูไปละ
เฮ้ยมันปิดแล้ว
อืม
เงิน
เขามันถูกว่ามันเป็นทวิน
บายบายลาก่อนกลายเป็นผีเฝ้าผีเฝ้าแคมป์เกือบเท่าครับจี
ผีเฝ้าแคมป์ ผี hunt ไป สี่ รอบเอง
อันน้อยนะ
สี่รอบ
ไม่เหี้ยเลย
อุ้ยเหี้ย
ใช่เหรอ
ถ้าเทียบถ้าเทียบจากไอ้
เสือได้ตกใจ
เออ
ไนท์แมร์โอ้โห
เชี่ยถ้าได้กระดานลุยจาด่าด่านนี้นะอูบอกเลย
โคตร
อืม
วิอะไรวะรัน
อะไรรันอะไร
วิ่งถ้าไปกางเขนเป็นอย่างนี้เหรอ
ตอนมึงมาดูตรงประตูนี่ดิ ด่านใหม่อะ
ดูแล้ว
<laughs>
มาโดนรอแล้วอู
ยกยกมาดิดิ
เดี๋ยววะมันออกไปไง
เนี่ยตรงประตูเนี่ยไอ้เหี้ย
ด่านใหม่อะ ด่านแคมป์อะ
ด่านใหม่
เราจะเห็นแคมป์อยู่ข้างนอกประตูน่ะ
ทันแคมป์
เนี่ยเห็นไหมเห็นมึงมึงถือ fingerprint ดิแล้วก็ลองลองส่องดูมันจะมีรอยเท้า
ถึงก็ปีนด้วยมือเป็นอยู่ตรงฟักทอง
น่ะเราจะเห็น
มันเป็น
มันก็ ปี
เต็นท์
Easter egg เว้ยมันมีอะไรให้มึงสำรวจเพียบเลยเนี่ย
อ่ะ ตัวเอง
แล้วแต่ว่ามึงจะสำรวจอะไร
ไม่ต้องดูใน
วายอายูเฮีย
มันมันจะอยู่ในซอกประตูอ่ะ มันมีข้างล่างกับข้างบนอ่ะ
อุ้ยเชี่ยพ่อมึงดุ้งเลยเหี้ย
<chuckles> ได้ตะขาบโคตรนาน <laughs> แม่งโคตรเนียนอะ
ขนาดกูแบบเจอแล้วกูยังสะดุ้งอยู่เลยเว้ยไอ้เหี้ย
โคตรเลยอะ เออ โคตรหลอกล่อให้ไปอะ อืม
กูนึกว่ามีจริง
ใช่
ทุกคนต้องโดนไปเหลือไอ้กายไอ้เหี้ย
คือความโง่
ๆสะดุ้ง
ก็คือมาจากกูที่กูอยากสำรวจใน
Where am I It's
เนี่ย
เฮ้ยโอ้โหข้างบนหัวเรา
ไหน
น่ะเป็นตัวเลยเห็นปะ
เชี่ย
ไอ้เพิ่งเห็นเลยสัส
ตัว
เฮ้ย
เยส
ไอ้เหี้ยใครอะ
ผิด
เหี้ยกูรู้ปอนกูรู้ว่าใคร
ไม่นะ
พ่อมึงไง
ไล่
เด็กกูว่าแล้วไอ้เหี้ยพูดดูดิ
ไม่บอกทำด้วยไอ้สัตว์